ในยุคที่อิตาลียังไม่ใช่อิตาลี โรมันและคาร์เธจสองจักรวรรดิยักษ์ใหญ่กำลังจะปะทะกันบนเกาะกลางทะเล และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามพิวนิกครั้งที่หนึ่ง สาธารณรัฐโรมันได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วในแผ่นดิน ใหญ่ทางตอนใต้ของอิตาลีเป็นเวลาหนึ่งศตวรรษก่อนสงครามพิวนิกครั้งที่หนึ่งสาธารณรัฐโรมันได้พิชิตคาบสมุทรอิตาลีทางใต้ของแม่น้ำอาโนเมื่อ 272 ปีก่อนคริสตศักราช เมื่อเมืองกรีกทางตอนใต้ของอิตาลี แมกนาเกรเซีย ยอมจำนนเมื่อสงครามไพริกสิ้นสุดลงในช่วงเวลานี้ คาร์เธจซึ่งมีเมืองหลวงอยู่ที่ตูนิเซียในปัจจุบัน ได้เข้ามาครอบงำทางใต้ของสเปนพื้นที่ชายฝั่งส่วนใหญ่ของแอฟริกาเหนือ หมู่เกาะแบลีแอริก คอร์ซิกา ซาร์ดิเนีย และซิซิลีทางตะวันตก ในอาณาจักรทางการทหารและการค้า เริ่มตั้งแต่ 480 ปีก่อนคริสตศักราช คาร์เธจได้ทำสงครามที่ไม่มีผลแพ้ชนะหลายครั้งกับนครรัฐซิลีของกรีก ซึ่งนำโดยซีราคิวเมื่อ 264 ปีก่อนคริสตศักราช คาร์เธจและโรมกลายเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตกทั้งสองรัฐได้ยืนยันมิตรภาพระหว่างกันหลายครั้งผ่านพันธมิตรอย่างเป็นทางการ ในปี 509 ปีก่อนคริสตศักราช 348 ปีก่อนคริสตศักราช และประมาณ 279 ปีก่อนคริสตศักราช ความสัมพันธ์เป็นไปด้วยดีมีความสัมพันธ์ทางการค้าที่แข็งแกร่ง ในช่วงสงครามไพริกระหว่างปี 280 275 ก่อนคริสตศักราชกษัตริย์แห่งอิพิรัสซึ่งต่อสู้กับโรมในอิตาลีสลับกับคาร์เธจในซิซิลี คาร์เธจจัดหาเสบียงให้กับชาวโรมันและอย่างน้อยก็ใช้กองทัพเรือในการขนส่งกองกำลังโรมันในครั้งหนึ่ง ในปี 289 ก่อนคริสตศักราช กลุ่มทหารรับจ้างชาวอิตาลีที่รู้จักกันในชื่อแมมโมไทนซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับการว่าจ้างจากเมือง ซีราคิวส์ได้ยึดครองเมือง เมเซเนอร์ปัจจุบันคือเมืองเมสซีเนอร์ที่ปลายสุดทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะซิซิลี เมืองซีราคิวส์ถูกกดดันอย่างหนักจนต้องขอความช่วยเหลือจากทั้งกรุงโรมและเมือง คาร์เธจในปี 265 ก่อนคริสตศักราช ชาวคาร์ธาจิเนียลงมือก่อนโดยกดดันให้ไฮอาโร 2 กษัตริย์แห่งเมืองซีราคิวส์ไม่ให้ดำเนินการใดๆ เพิ่มเติม และโน้มน้าวให้ชาวแมมโมไทนส์ยอมรับกองทหารรักษาการของคาร์ธาจินีอัน ตามคำกล่าวของพลิบิอัสได้มีการถกเถียงกันอย่างมากในกรุงโรมว่าจะยอมรับคำร้องขอความช่วยเหลือจากชาว แมมเมอร์ไทนส์หรือไม่ เนื่องจากชาวคาร์ธาจินีอันได้ยึดกองทหารรักษาการไว้แล้ว การยอมรับมิสเซเนอร์จึงอาจนำไปสู่สงครามกับคาร์ติจได้อย่างง่ายดาย ชาวโรมันไม่เคยแสดงความสนใจในซิซิลีมาก่อน และไม่ต้องการให้ความช่วยเหลือทหารที่ขโมยเมืองจากเจ้าของโดยมิชอบอย่างไรก็ตามหลายคนเห็นข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ และการเงินในการยึดครองพื้นที่ในซิซิลีวุฒิสภาโรมันที่ยังไม่มีข้อสรุป อาจเป็นเพราะการยุยงของอปิอุส คลอดิส คอเด็กได้นำเรื่องนี้เข้าสู่การประชุมสมัชชาประชาชน